สวัสดีค่ะ แก๊ปเล่าเหตุการณ์แสตมป์ทักหาแจมเผยสาเหตุเชื่อแฟน ยังคงเป็นประเด็นร้อนของแสตมป์อภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข หลังจากที่ล่าสุดวันนี้ 20 มกราคม 68 หนุ่มแสตมป์ออกมาขอโทษที่เล่าไม่หมด ยอมรับว่าคบหาดูใจกับแจมจริง แต่ต่อมาแจมและแก๊ปแฟนหนุ่ม ยืนยันว่าแจมไม่ได้คบกับแสตมป์ทำให้เรื่องนี้ยังค้างคาใจทุกคนว่าสรุปคบหรือไม่ได้คบ ทั้งนี้หนุ่มแก๊ปแฟนหนุ่มของแจมเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส บางช่วงบางตอนเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวสุดพีค ตนกับแจมคบกันตั้งแต่ปี 2564 ยืนยันจากสิ่งที่เจอมาตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันว่าแจมไม่ได้คบกับแสตมป์รู้ตั้งแต่ก่อนคุยกัน แจมเป็นแฟนคลับแสตมป์คร่าวๆ ตั้งแต่ปี 2553 เผยเรื่องที่เกิดขึ้นถึงขั้นฟ้องร้อง คาดคุณนิวน่าจะเข้าใจว่าแจมเป็นชู้กับแสตมป์ในขณะที่ตนมั่นใจมากๆว่าแจมไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด เชื่อในสิ่งที่ตนเจอ เพราะตนรู้จักแจมก่อนที่ทางฝั่งโน้นเป็นคนทักมา ถามว่าแสตมป์ติดต่อแจมมายังไงบ้าง หรือว่าแจมเล่าอะไรให้ฟังบ้าง เท่าที่รู้มี DM Instagram จนถึงขั้นเปลี่ยนไปที่ไลน์ชวนไปทำงานในช่วงหนึ่ง ชวนตนไปก่อนด้วยไม่รู้เหตุผลของเขา แต่เลือกไม่ไปเพราะที่นั่นมีคนของเขาอยู่แล้ว แต่เข้าใจว่าเป็นการชวนหยอกเล่น จนกระทั่งชวนแจมไปทำงาน รู้สึกว่ากำลังจะเกินเลย แต่ไม่ได้เกินเลยในเรื่องแบบนั้นที่คนคิดกัน ไม่ได้มีการคุยกันในลักษณะแฟนอย่างที่เขากล่าวถึง หรือพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนกับแจม ยืนยันว่าฝั่งนั้นเป็นฝ่ายเดียวที่พูดว่าแจมเป็นแฟน ฝั่งตนและแจมไม่ได้เคยพูดว่าเป็นแฟน ก่อนขึ้นศาลแสตมป์เคยบอกเป็นแฟนกับแจม แต่ตนไม่เชื่อ แจมบอกตนว่าไม่ได้เป็นแฟน ไปทำงานเป็นสไตลิสต์ดูแลเสื้อผ้าให้แสตมป์ไม่ได้มีการคบหากัน ตอนแรกสงสัยว่าทะเลาะเรื่องนี้ กับแจมน่าจะเกิน 50 รอบ เขายืนยันว่าไม่ใช่ ผมเลยมั่นใจว่าแจมพูดความจริงแน่ๆ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ